โอเคครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มสกายวิงหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่า ผมจะมาเอาอันนี้นะครับเพราะว่าผมมีงบอยู่ สองพันนะครับเออ ผมจะเหมาหรือเปล่ามาดูกันนะครับคือคลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งนานแล้วครับผมว่าผมเพิ่งตัดมามาลงนะครับเออก็ไปเลยครับไม่รีรอ มาหรือเปล่า โอ้โหไม่มาว่ะ มารอบแรกนี่แบบกดเกลือนะครับเหมือนจะมาแต่มันก็ไม่มานะครับ โอ้โห เกลือ มาหน่อยวะ ไม่อยากเหมาอ่ะ โอ้โห อือหือโคตรเกลือ มาหน่อยดิเฮ้ย ไม่อยากเหมาว่ะ อืมเอ้ยอุ้ยได้อยู่ได้ค่าข้าวอน อือหือ เหมาชัวแบบนี้อ่ะชงนี้เหมาชัว โอ้โหใช่เพชรไม่พอ เดี๋ยวผมไปรับเพชรก่อน มาดี ได้เพชรพีว่ะ เหมาครับในที่สุดก็เหมานะครับเออเหมาจนได้คิดว่าจะไม่เหมาแล้ว โอ้โหอะไรวะ ทำไมคนอื่นกดครั้งเดียวออกเลยอะทำไมผม ทำไมต้องเหมาด้วยวะผมไม่เข้าใจวะ โอเคครับก็ เหมาครับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับวัยรุ่น ก็เท่นะผมว่า ไหนวะ เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวรหัสผมก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมไปตอบเมนต์แล้วผมก็จะทำให้นะครับเออถ้าใครไม่อยากดูก็ กดหนึ่งครับเออถ้าใครอยากดูก็กดสองครับวันนี้ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับเอ่อช่วงนี้หาคลิปไม่ค่อยได้ครับเพราะว่า ลงไปแล้วก็ตายลงไปแล้วก็ตายแล้วครับก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ